จังหวัดลพบุรี เป็นเจ้าภาพจัดประชุมโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการขับเคลื่อนกิจกรรมตามนโยบายคณะรักษาความสงบแห่งชาติ โดยมีนายขวัญชัยวงศ์นิติกร อธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน เป็นประธานเปิดการประชุม กลุ่มเป้าหมายคือข้าราชการพัฒนาชุมชนในกลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนบนสอง ประกอบด้วย จังหวัดชัยนาท จังหวัดลพบุรี จังหวัดสิงห์บุรี และจังหวัดอ่างทอง จำนวน สองร้อยสามสิบห้า คน โดยมีนายณัฐพัฒน์สุวรรณประทีป รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี นายอานนท์ศรีรัตน์ นายอำเภอเมืองลพบุรี นายประวิทย์ประวัติเมือง นายอำเภอโคกสำโรง นายธานีมาลีหอม นายอำเภอบ้านหมี่ พัฒนาการจังหวัด สี่ จังหวัด และเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนให้การต้อนรับ นางคำแขธรรมนิยาย ผู้ตรวจราชการกรมการพัฒนาชุมชน สรุปรายงานผลการขับเคลื่อนกิจกรรมที่ผ่านมา ในการประชุมครั้งนี้ นายขวัญชัย วงศ์นิติกร อธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน ร่วมกับนายพิวัฒน์ธีรวาท เลขานุการกรม นายโชคชัยแก้วป่อง ผู้อำนวยการกองแผนงาน ได้ชี้แจงแนวทางการเพิ่มประสิทธิภาพ การขับเคลื่อนกิจกรรมตามนโยบายของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ด้านการประสานราชการในสถานการณ์การรักษาความสงบแห่งชาติ และการจัดทำแผนงบประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ให้แก่เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนทั้ง สี่ จังหวัด ได้ใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัติงานในสถานการณ์ปัจจุบันให้เกิดประสิทธิภาพต่อไป
ตื่นแต่เช้าสดใสอีกวัน ออกไปหาผู้คนมากมายด้วยหัวใจ ที่เต็มด้วยความมุ่งมั่น ให้ชีวิตอยู่ดีกว่าเดิม จากรากฐานเราพัฒนาให้ท้องถิ่น ก้าวไกลได้อย่างยั่งยืน ชาวบ้านดีใจชุมชนเข้มแข็ง แค่นี้แรงเราก็มา ไม่ใช่ภาระแต่เป็นหน้าที่ ด้วยจริยธรรม ทำด้วยหัวใจพวกเราจึงภูมิใจที่ได้ทำ ให้ไทยแข็งแรงทุกแห่งทุกคนชุมชนรับรู้ได้